และสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่กำลังทำคลิปคนเดียวอยู่เหมือนผมนะครับผมผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนะครับผม สวัสดีครับผมโนรัสนะครับผมและนี่ก็อยู่ในช่วงเรื่องของผมนะครับผมเรื่องของผม อี พี นี้นะครับผมผมจะพาไปดูเรื่องของผมจริงๆเลยนะฮะคือผมจะให้ดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปของผมนะครับผมว่าผมถ่ายคลิปคนเดียวใช่ไหมครับผมและผมทำยังไงบ้างเพื่อที่จะถ่ายคลิปคนเดียวแต่แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะใช้กล้องนี้กล้องนึงนะครับผมเป็นตัวช่วยนะครับผมต้องกล้องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือกล้องนี้เดี๋ยวผมให้ดู อย่างที่ผม insert ไปนะฮะมันคือกล้องตัวนี้ผมเคยให้ดูในคลิปก่อนๆแล้วกล้องตัวนี้นะครับผมมันจะเป็น auto focus นะฮะต่างกับกล้องตัวนี้นะครับผมมันคือ หกสิบ ดี มันยังเป็น manual focus อยู่ซึ่งพอเป็น manual focus อะผมแทบจะไม่สามารถใช้เลนส์ fix ได้เลยนะครับผมในการถ่าย F ต่ำๆเพราะว่ามันจะหลุดโฟกัสทันทีถ้าสมมติผมยืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมถอยมาปุ๊บเนี้ยแค่เนี้ยมันก็หลุดโฟกัสแล้วอะแล้วผมเดินไปเดินมาผมพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูอย่างนี้นะครับอย่างงู้นนะครับอะไรเงี้ยคือโฟกัสมันจะไม่คงที่นอกจากผมจะเพิ่ม F ขึ้นอะแล้วพอมันเพิ่ม F ขึ้นให้สูงมันก็ชัดลึกมันก็ไม่ค่อยต่างกับใช้กล้องตัวนี้เลนส์นี้หรือว่าใช้กล้องตัวนี้ถ่ายนะครับผมก็ไปย้อมสีแต่งเอาได้ปัญหาอีกอันนึงที่ผมจะเจอนะครับผมคือไอ้กล้องที่ผมใช้ถ่ายอยู่เนี่ยจอตรงแสดงผลนะครับผมมันจะแสดงไม่เหมือนกับที่ผมเห็นในคอมพิวเตอร์เดี๋ยวผมจะให้ดูคือจอแสดงผลนะครับผมมันจะแสดงให้แบบภาพมันดูเฮ้ยมันดูเคลียร์มันดูใสนะครับผมแต่ถ้าเอาไปลงคอมมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าเวลาที่ผมถ่ายผมจะต่อยังไงบ้างผมจะต่อเข้ากับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มันจะเชื่อมโยงเข้ามาแล้วก็มาตรงที่นี่นะครับผมนี่คือจอคอมพิวเตอร์ของผมนะครับผมพอผมเชื่อมต่อเข้ากับจอคอมพิวเตอร์นะครับผมภาพที่ผมได้มันจะต่างจากที่ผมเห็นในจอ preview ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันจอมันเล็กใช่ไหมครับผมแสงที่มันเห็นมันจะดูสว่างดูแบบสวยมากแต่พอต่อเข้าจอคอมนะครับผมมันจะดูแบบมืดลง drop ลงนะครับผมแล้วภาพมันจะไม่ได้สวยเคลียร์เหมือนกับที่เห็นในจอเล็กๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะใช้วิธีการต่อเข้าจอใหญ่นะครับผมบางคนอาจจะใช้เป็นจอแบบจอมอนิเตอร์จริงๆนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีจอมอนิเตอร์จริงๆที่เอาไว้ดูไงผมก็ใช้จอคอมแทนเพราะว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วพอดูตรงจอคอมเราก็มาปรับตรงกล้องให้มัน smooth กันอะไรเงี้ยครับผมอีกปัญหานึงนะครับผมที่ผมรู้สึกไม่ชอบมากๆเลยก็คือเรื่องแสงนี่แหละครับผมเนี่ยตอนเนี้ยผมแค่มาพูดมาถ่ายแป๊บเดียวเนี่ยคือแสงมันมืดไปแล้วอะผมก็ต้องมานั่งปรับใหม่ <laughs> แล้วก็มาถ่ายพอผมกำลังจะเริ่มถ่ายเนี่ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวแดดมันก็จะมามันจะคอยกวนใจผมตลอดเวลาเลยครับผมผมก็เลยเพิ่มด้วยการใช้ไฟนะครับอ่านี่คือไฟ แอล อี ดี นะครับผมมันชื่อว่า วาย เอ็น สามร้อยสาม นะครับผมตัวนี้ผมว่ามันโอเคแล้วในการถ่ายในห้องหรือว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้ไฟเยอะไอ้แค่นี้มันก็ทำให้ผมแสบตานะฮะมองนี่แบบพอหันไปมองข้างๆนี่แบบเห็นจุดๆๆๆแล้วอะโอเคนี่คืออุปกรณ์อีกอย่างนะครับผมที่ผมใช้คือไฟอ่าตอนนี้ผมมีอะไรบ้างมีกล้องนะครับผมมีไมค์แล้วก็มีไฟนะครับผมแล้วก็มีเลนส์นะครับผมแล้วก็มีจออ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูแสงสว่างนะฮะแสงสว่างที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้น ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นไงล่ะ ขาวขึ้นขาวขึ้นมาสิมามา มาเป็นไงขาวขึ้นขาวขึ้น เดี๋ยวผมไปปรับใหม่ก่อนโอเคครับคือตอนแรกผมมาถ่ายห้องนี้เพราะห้องนี้มันกว้างแล้วมันก็สว่างกว่าห้องผมไงผมจะได้ไม่ต้องเซตไฟนู่นนี่นั่นเพราะผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการถ่ายคลิปคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแต่พอแสงเป็นนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปอ่ะทีนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำคลิปคนเดียวบ้างนะครับผมคือการทำคลิปคนเดียวของผมเนี่ยคือผมทำคนเดียวจริงๆนะไม่มีแม้กระทั่งคนที่แบบคอยมาจับกล้องให้หรือว่ามาโฟกัสให้อะไรเลยนะคือแบบคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์อะตั้งแต่แบบถ่ายคิดบทหรือว่าตัดต่อทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวนะครับผมมันอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับผมเฮ้ยก็แค่ตั้งกล้องถ่ายเออแล้วก็แค่พูดพูดไปแล้วก็เอาไปตัดแค่นั้นแต่เพื่อนๆลองคิดดูครับผมว่าเราจะต้องทำคอนเทนต์คนเดียวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหนึ่งคลิปนะครับผมเราอาจจะคิดได้ง่ายๆเพราะเรามีคลิปก่อนทำ YouTube อยู่แล้วพอเราคิดสองคลิปปุ๊บเฮ้ยมันก็รู้สึกยากขึ้นพอสามคลิปมันยากขึ้นสี่คลิปกลายเป็นว่าเราต้องมาคิดสิบสิบคลิปอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆคือเราต้องคิดคอนเทนต์ทุกวันนะครับผมเราต้องมีคิดคอนเทนต์ทุกวันว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรดีและคอนเทนต์ที่เราคิดสำคัญที่สุดนะครับผมคือเราต้องทำคนเดียวได้เช่นวันนี้ผมอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอะผมอยากถ่ายผมอยากถ่ายพูดเดินรีวิวพาไปเที่ยวนะครับผมแล้วผมก็ถือกล้องถ่ายเองสมมุติว่าผมใช้โทรศัพท์สมมุติว่าผมใช้โทรศัพท์ของผมนะครับผมจับถ่ายนะครับผมแล้วผมก็เดินพาพูดนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่นู่นนี่เนี่ยนะครับผมโทรศัพท์ของผมนะครับผมมัน จะเรียกว่ากากก็กลัวแรงไปนะครับผมมันคุณภาพมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมคือผมเคยลองใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วแล้วผมออกไปพูดข้างนอกผมถ่ายคลิปมาใช่ไหมครับผมแล้วผมเอามาลงคอมอ่ะกลายเป็นว่า frame rate มันไม่ตรงเว้ยแล้วแบบเสียงกับภาพมันคนละทางกันเลยแล้วถ้าสมมุติว่าผมจะได้ปรับ frame rate ให้มันเท่าอย่างเงี้ยตอน export ออกมามันก็ยังไม่ตรงอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้ว frame rate มันไม่ได้คงที่เลยนะครับผมไอ้โทรศัพท์ของผมเนี่ยผมก็เลยไปโหลดแอปมานะครับผมเป็นแอปที่เอาไว้ใช้ถ่ายวิดีโออย่างนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่ามันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอีกอย่างนึงคือแอปมันไม่สามารถบันทึกข้อมูลลงใน memory card ได้ มันบังคับให้เราบันทึกไว้ในความจำเครื่องอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็เลยถ่ายแป๊บเดียวเมมเต็มถ่ายแป๊บเดียวเมมเต็มอะไรเงี้ยเพราะว่าความจำเครื่องมันมีน้อยมากคือผมโหลดแอปสองแอปนี่ความจำเครื่องเต็มแล้ว ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับผมโทรศัพท์ผมมันก็เลยกลายเป็นโทรศัพท์ที่ประสิทธิภาพต่ำนะครับผมเราจะไม่เรียกว่ากากเราจะเรียกว่าโทรศัพท์ที่ประสิทธิภาพต่ำเกินกว่าที่ผมต้องการใช้นะครับผมก็หวังว่าอนาคตถ้าได้ซื้อโทรศัพท์นะครับผมก็จะซื้อโทรศัพท์ที่เน้นกล้องดีๆไปนะครับผมความลงความแรงนี่ผมไม่เอาละเน้นกล้องอย่างเดียวนะครับผมกล้องต้องดีแค่นั้นพอโอเคอีกอย่างนะครับผมต้องบันทึกข้อมูลลงใน เอส ดี card ได้นะครับผมไม่ได้ใช้ความจำเครื่องเป็นหลักเหมือนเครื่องของผมอย่างนี้คือสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำคลิปนะครับผมแล้วก็ไม่มีแนวร่วมนะครับผมคืออยากทำคนเดียวนะครับผมมันก็ทำได้นะครับผมแต่มันก็จะมีขีดจำกัดของมันอยู่นะครับผมเราก็จะต้องหาแนวที่ตรงเช่น สมมุติว่าเพื่อนๆทำคลิป cast เกมอย่างเงี้ยเราอาจจะทำคนเดียวได้เลยเพราะว่า cast เกมมันไม่ใช่อะไรที่เราต้องเดินถือกล้องนะครับผมเราแค่ตั้งกล้องไว้อะถ้าสมมติอยากให้เห็นเราถ้าไม่อยากให้เห็นเราเราก็แค่ถ่ายหน้าจอนะครับผมเราก็ใช้ไมค์อัดเสียงแค่นั้นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติเราจะทำช่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นนะครับผมทำคนเดียวนะครับผมผมว่ามันอาจจะเหนื่อยนะครับผมแล้วมันอาจจะรู้สึกท้อแท้ได้นะครับผมในอนาคตภายหลังแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับผมมันก็ทำได้นะครับผมมันก็อยู่กับระดับความสามารถนะครับผมผมอาจจะมีความสามารถยังไม่มากพอขนาดนั้นนะครับผมแต่บางคนที่มีความสามารถมากๆนะครับผมเขาก็อาจจะทำแบบสุดยอดได้นะผมอาจจะพาเที่ยวรอบโลกนะครับผมคนเดียวนะครับผมก็มีนะครับผมที่แบบทำคลิปเที่ยวรอบโลกนะครับผมเขาใช้กล้องตัวเดียวกับคนคนเดียวอันนี้ผมก็เคยเห็นนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์แล้วก็ความสามารถของเขาด้วยนะครับผมและสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่กำลังทำคลิปคนเดียวอยู่เหมือนผมนะครับผมผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนะครับผม สู้ๆครับ <laughs> คือผมเข้าใจดีนะครับผมว่ามันเหนื่อยนะครับผมมันลำบากนะครับผมแต่ว่าอนาคตนะครับผมไอสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คนเดียวนี่แหละครับผมมันจะเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมทำให้เราพัฒนามากขึ้นมากขึ้นนะครับผมแล้วสิ่งที่เราทำได้มันก็จะมีมากขึ้นไปด้วยนะครับผมเราจะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวเหมือนกันนะครับผมและนั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับผมคือมันดีกว่าการที่เราจะได้รับเงินจาก YouTube ซะอีกคือเราได้ประสบการณ์แต่ไม่ใช่ว่าการได้เงินจาก YouTube มันไม่ดีนะครับผมอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับผมบอกไว้ก่อน <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรมากแล้วนะครับผมคือผมออกมาพูดแค่นี้แหละพอดีว่าวันนี้นะครับผมผมตั้งใจจะไปข้างนอกด้วยผมไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปนี้ทันวันพฤหัสนี้หรือเปล่าถ้าไม่ทันก็อาจจะเลทไปวันสองวันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมมีงานที่ต้องไปข้างนอกเยอะมากแต่ผมก็จะพยายามลงคลิปให้มันครบทุกคลิปนะครับผมแล้วก็ลงให้มันต่อเนื่องนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาที่ผมไม่ได้ลงคลิปหรือว่าไม่ได้ทำคลิปมันจะรู้สึกเหมือนกับเราขาดอะไรไปสักอย่างนะครับผมเหมือนกับว่าเราลืมไปทำงานวันนึงอะไรเงี้ยครับผมมันก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยผมก็เลยพยายามทำให้มันต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ลงนะครับผมถ้าผมไม่ว่างจริงๆผมก็ย้ายไปนิดนึงแล้วก็ทำลงต่อโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับผมผมก็ออกมาพูดนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ให้ดูวิธีการทำงานเบื้องหลังของผมแค่นั้นเองนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ